เมื่อนั้นพระรามสุริยวงศ์เรืองศรี เห็นเหล่าคุณกระบี่มาพร้อมสรรพจึงมีวาจา ด้วยบัดนี้เมืองระยองประสบปัญหาอันวิกฤต ผู้คนต้องมาตายจากไวรัสโควิดพิษมหันต์ พวกเราจะต้องร่วมป้องกันการแพร่ขยาย ด้วยการฉีดวัคซีนโควิด หยุดเชื้อร้ายมากลายกล้ำ บัดนั้นหนุมานชาญศักดา จึงมีวาจาสอบถามด้วยสงสัย การฉีดวัคซีนจะต้องทำอย่างไร ขอพระภูวนัยได้แถลงแจ้งกิจจาเถิดพระเจ้าข้า จงไปลงทะเบียนเพื่อจับจองวัคซีนไว้ ที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วไป ทุกแห่งหน หรือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทุกท้องถิ่น หรืออบต.ทั้งเทศบาลทั่วสิ้นทุกสถาน จะแจ้งอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังได้ หรือลงทะเบียนทางเว็บไซต์เพื่อจับจอง ชื่อเว็บไซต์ระยองสู้โควิด .com ได้ทุกวัน 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นร่วมมือกัน ทุกทุกคน เจ้าหนุมานจงรีบจรดลไปป่าวประกาศ บอกกล่าวปวงราชชาวระยอง หนุมานน้อมรับคำสั่งพระจักรี แล้วรีบเร่งเจ้าลลีในทันใด